โอเคครับผมก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผม KURO Anime เอง ก็วันนี้ผมก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Midara na Ao-chan wa Benkyou ga Dekinai ตอนที่ 11 ถึงตอนที่ 12 นะครับผมก็นะครับผมถ้าสปอยผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมตัดมาคิจิมะทาคุมิก็ได้ตื้อโฮริเอะอาโอเนี่ยว่าจะมาเรียนด้วยกัน แต่โฮริเอะเนี่ยเขาก็ปฏิเสธนะครับเขาก็คิดไปเรื่อยตามเคยนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับผมถ้าเราเรียนด้วยกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำเรื่องอย่างว่าแน่เลยอะโฮริเอะเนี่ยเขาก็คิดนะครับผมแม่งไม่ได้เรียนกันหรอกเรียนพละมากกว่ามั้งพละปะวะพละมันยืดเส้นยืดสายไงแบบต้องไอ้นี่นู่นนี่นั่นนะเนาะไอคิจิมะเนี่ยก็ถามเลยนะครับว่าไม่ไว้ใจกันเหรอที่เราเรียนกัน2คนน่ะว่าไม่ใช่คิจิมะเนี่ยก็ตื้อนะครับจนโฮริเอะเนี่ยยอมนั่นแหละครับตัดมาโฮริเอะเขาเนี่ยก็กำลังหาอะไรซื้อทางออนไลน์อยู่นะครับผมนั่นก็คือชั้นในอะครับกางเกงในลื่นๆต่อดีกว่านะรีบวิ่งมาอย่างไวนะครับรับของแป๊บเดียวบอกซื้อมาเพราะศึกษานะครับผมศึกษาเหรอวะตัดมาที่บ้านคิจิมะนะครับผมที่สองคนนี้เนี่ยกำลังติวหนังสือกันอยู่นั่นเองโฮริเอะเธอเนี่ยก็อยากให้คิจิมะรุกใส่นะครับผมผ่านไป1ชั่วโมงจริงจังมากเลยครับเด็กเรียนปะครับเนี่ยโฮริเอะเนี่ยเขาก็ร้อนเลยนะครับผมเมื่อไหร่แม่งจะทำวะผ่านไป2ชั่วโมงนะครับผมโฮริเอะเนี่ยเขาก็ให้โจทย์ให้คิจิมะเขาทำนะครับแบบโจทย์ที่ให้มานี่มันก็แบบว่าทรงกระบอกอะไรอะไรแทรกๆกันนะครับนะคนคิดลึกก็น่าจะเข้าใจนะคิจิมะเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับก็เลยให้โฮริเอะสอนนะครับเขาให้มึงแก้โจทย์ไม่ใช่เหรอวะโฮริเอะเนี่ยก็พยายามทุกวิถีทางครับเพื่อให้คิจิมะเนี่ยทำกับโฮริเอะโฮริเอะก็บอกกับคิจิมะว่ามีสิ่งที่ต้องการอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคิจิมะก็บอกว่าไม่มีนะก็ตั้งใจเรียนปกตินะโฮริเอะก็คิดอยู่คนเดียวนะครับว่าคิจิมะเนี่ยมันก็ต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคิจิมะเนี่ยก็พูดขึ้นมานะครับว่าก็มีนะสิ่งที่ต้องการอ่ะแต่ใครที่ได้คะแนนเยอะกว่าในการสอบในการตอบคำถามต้องทำตามคำสั่ง1ข้ออะไรก็ได้จากอีกฝ่ายโฮริเอะเนี่ยก็ได้คิดลึกไปไกลเลยนะครับว่าแบบ แม่งเอโร่ยอ่ะแบบรามกเกินนะครับคำขอของคิจิมะเนี่ยเขาก็ปกติดีนะก็คืออยากให้โฮริเอะเนี่ยทำข้าวกล่องให้นั่นเองนะครับโฮริเอะก็คิดเลยนะครับว่านี่คือคำขอของคิจิมะงั้นเหรอไม่เข้าใจเลยจริงๆนะเดี๋ยวจะแสดงให้ดูฉันจะปลุกพลังของคิจิมะให้ตื่นเลย ผมว่าไกลแล้วว่ะ ต่อเลยแล้วกันโฮริเอะเนี่ยก็จริงจังกับการติวหนังสือแบบสุดๆเลยนะครับผมจู่ๆโฮริเอะเขาก็หน้าซีดขึ้นมาบอกปวดท้องนะครับผมก็คือโฮริเอะเนี่ยเขาเนี่ยไม่เคยใส่กางเกงในต่ำเลยนะครับผมทำให้ท้องโผล่ออกมาเลยทำให้โฮริเอะเขาปวดท้องนั่นเองนะครับก็ทำให้โฮริเอะเนี่ยเขาไม่ได้ไปโรงเรียนและก็ไม่ได้ทำข้อสอบเลยนะครับตัดมาโฮริเอะกับมิยาบินะครับที่กำลังคุยเรื่องจูบกับคนที่ชอบอยู่นั่นเองนะครับมิยาบินี่ก็โม้ไปเรื่อยนะครับว่าเคยจูบมาแล้วนะครับโฮริเอะก็อยากรู้นะครับว่าจูบเนี่ยมันเป็นยังไงหรอแต่จริงๆเนี่ยมิยาบิเนี่ยยังไม่เคยจูบหรอกแค่โม้นั่นแหละมิยาบิเลยลนนะครับไม่รู้ว่าจะตอบโฮริเอะยังไงดีนะครับผมมิยาบิเลยจับแก้มและเอาหน้าเข้าไปใกล้นะครับผมคนอื่นเนี่ยก็มองกันเต็มเลยเฮ้ยยูริปะครับเนี่ยเอาจริงๆนะครับน่ารัากอยู่ดีเนี่ยสุดยอดไปเลยเมียบีเนี่ยเลยพูดว่าเกือบเสียจูบแรกแล้วไงโฮริเอะที่กำลังเดินกลับบ้านนะครับแล้วคิดว่ายังไงคิจิมะเนี่ยก็คงไม่คิดจะจูบหรอกตัดมาที่โรงเรียนที่โฮริเอะกับคิจิมะเนี่ยถือเอกสารไปเก็บนะครับผมคิจิมะเนี่ยก็บอกเดี๋ยวเปลี่ยนชุดและกลับด้วยกันนะโฮริเอะเนี่ยก็ทำหน้าตายิ้มแย้มนะครับบอกเดี๋ยวรอที่ห้องนะเสร็จกูแน่โฮริเอะที่ยืนอย่างสง่างามกูนึกว่านางแบบนะเนี่ยโฮริเอะเนี่ยก็ได้บอกกับคิจิมะว่าคุยกับมิยาบิมาน่ะเรื่องจูบกับคิจิมะหรือยังน่ะก็บอกยังไม่ได้จูบหรอกนะแต่แค่แบบว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกันนะโฮริเอะเนี่ยเลยบอกว่าไม่ได้เป็นแฟนกันถามแบบนี้ก็คงแปลกเนาะต้องเรียนนั่นสินะโฮริเอะที่กำลังเศร้าแถมร้องไห้ออกมานะครับผมคิจิมะเนี่ยเลยบอกว่าอยากทำไหมล่ะเดี๋ยวจัดให้ต้องเรียนสิเนาะจากนั้นโฮริเอะเนี่ยก็ได้เข้าไปจูบกับคิจิมะนะครับผมถึงก็ก้มกราบขอโทษเลยนะครับผมโอ้โห อะไรครับเนี่ยคิจิมะนี่ก็เอาคืนนะครับก็เลยเข้าไปจูบกับโฮริเอะนะครับผมจูบกันอย่างโรแมนติกเลยนะครับผมก็จูบแบบ happy ครับตัดภาพมาคิจิมะก็ได้เดินกลับด้วยกันกับโฮริเอะคิจิมะที่บอกว่าที่จูบนั่นน่ะเป็นจูบแรกนะจูบกับคนที่เรารักจริงๆเนี่ยมันดีกว่าไม่ใช่หรอคิจิมะก็จูบหน้าผากไปหนึ่งทีแล้วบอกว่าถ้าอยากทำอีกก็บอกได้เลยนะแล้วก็เข้าไปจูบกันแบบ happy นะครับผมก็จบแล้วนะครับผมกับสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Midara na Ao-chan wa Benkyou ga Dekinai ตอนที่ 11 ถึงตอนที่ 12 นะครับผมก็ถ้าสปอยผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับและถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระคุณขอบพระทัย thank you อาริกาโตกันด้วยนะครับปี้ก็สวัสดีครับผม
I have no friends, and that's a sign. I don't need them to pass the time. And when I put my resting bitch face on, I look stone cold. I just rather be alone, rather be alone. I have no friends. No friends. I just rather be alone, rather be alone. I have no friends.